มารวมกันไว้ พี่มีของอะไรจะให้ลอง มากินส้มตำกันเถอะเด็กๆ เผ็ดนิดเปรี้ยวหน่อย อร่อยแซ่บเวอร์เลย ใครชอบใส่ปู ใครชอบใส่ปลาร้าและเติมน้ำปลาอร่อยกันทุกคน อร่อยมากส้มตำกันเถอะเด็กๆ เปรี้ยวหน่อย อร่อยแซ่บเวอร์เลย ใครชอบใส่ปู ใครชอบใส่ปลาร้าเติมน้ำปลาอร่อยกันทุกคน ถ้าชอบหวานเติมน้ำตาลอีกนิดนิด ถ้าชอบเผ็ดใส่พริกเพิ่มเข้าไป ถ้าสนุกจะตาย ชวนกันมาตำส้มตำก่อนนิดเปรี้ยวหน่อย อร่อยสุดยอดเลย อร่อยทุกคน สนุกแล้วก็อร่อย กินไปหัวเราะไป มีแต่ความสุข มากินส้มตำกันเถอะเด็กๆ เผ็ดนิดเปรี้ยวหน่อย อร่อยแซ่บเวอร์เลย ใครชอบใส่ปู ใครชอบใส่ปลาร้าและเติมน้ำปลาอร่อยกันทุกคน อร่อยมากสนุกจะตาย ชวนกันมาตำส้มตำก่อน สนุกจะตาย ชวนกันมาตำส้มตำก่อน